สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ Channal มายามลี <laughs> เมื่อคืนนี่ตั้งแต่หัวค่ำเลยเด้อพี่น้อง ฝนตกแบบแฮงเลย หลังจากฝนหยุดตกไปสองมื้อ หลังจากพายุโนรูเขาออกไปเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี่ตั้งแต่หัวค่ำเลยตกสอดแจ้ง ฝน แต่หัวค่ำนี่ตกดน ตกแฮงพอพี่น้อง มันตกแฮงกว่าพายุโนรูอีกเด้ เป็นร่องมรสุมแต่ว่ามันตกแฮงตกดนพร้อม น้ำก็เลยล้นออกมาพี่น้อง น้ำแห้งไปเบิดแล้วตะกี้ ได้สองมื้อน้ำก็บกแล้ว มาเบิ่งเมื่อเช้านี่มายามลี เบิ่งดีล่ะเนี่ย น้ำพ่มๆอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าปลาบ่ค่อยลงเด้ เพราะมันลงจากพายุโนรูไปแล้วเฮ้อ เบิ่งน้ำดิล่ะ นาเข้าพี่น้อง โอ้ น้ำไหลพ่มๆอยู่พี่น้อง แต่ว่าปลาปลาพ่อใหญ่กานต์ก็ได้นี่พ่อใหญ่กานต์ให้เบิ่ง ได้ซ้ำนี่นะพี่น้องปลา อันนี้ปลานาโคกได้ครับเนี่ย มีแต่ปลาค่อน้อยพี่น้อง มีแต่ปลาค่อน้อย ไอ้มันโตน้อยกับโตน้อยโพดเนี่ยมันน้อยๆพี่น้อง ตัวน้อยๆก็มี อ่า ปลาลูกคอก อ่า พ่อใหญ่กานต์ก็จะเอาไปเลี้ยงต่อไปปล่อยหนองสาพุ่นละพี่น้อง อ่า เพราะมันโตน้อยโพดเนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็จะเอาไปเลี้ยงพุ่นละหนองสาบ้านพุ่นละพี่น้อง เอาไปเทลงหนองสาบ้านพุ่นละเนาะครับเนาะ แต่มันอยู่บ้านออกแรงออกเข้าหน้าปลาแล้วพุ่นละออกแรงมา มีนาเมษา เออ ปลามันก็สิใหญ่ขึ้นมาพี่น้อง ลี ลีนี่ลีนาโคกปลาพี่น้อง ได้ มันถือว่าได้หลายกว่าหมู่นี่นี่ อ่า นาโคกพุ่นได้สองโตปลาเข็งหน่อยโตหนึ่งปลาค่อหน่อยโตหนึ่งได้บ่หลาย ได้สองโต <laughs> เออ แต่ว่าปลาไอ้สวนไอ้นาปากทางก็บ่ได้พี่น้อง มันบ่ลงแล้ว อืม ปลาเข็งปลาค่อน้อยพุ่นมันบ่ลงแล้ว พ่อใหญ่กานต์ก็เลยเอาบรรยากาศมายามลีให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> เออ น้ำเต็มไหนาคือเก่าพี่น้อง นี่ น้ำเต็มไหนาคือเก่า น้ำไหลพ่มๆของพ่อใหญ่กานต์ก็ไหลพ่มๆคือกันพี่น้อง เอาซาเล้งคู่ใจมายามลีคือเก่าพี่น้องนี่ อืม อันนี้นาพ่อลุงพี่น้องน้ำมัน เดี๋ยวเอาปลาไว้กัน น้ำคันแท้มันขาดแล้วนี่พี่น้อง คันแท้มันขาดนี่ปองหนึ่งกับเทิงๆผุนปองหนึ่ง จากพายุโนรูนั่น บ่เคยขาดจักเทียนี่นี่คันแท้เพิ่น มาขาดปีนี้ละพี่น้องสองปองพายุโนรู ดินมันบวมมันอ่วมฮื้อเนาะมันเป็นดินทรายพี่น้องมองนี่เป็นดินทรายเทิงๆนี่ ข้างล่างถึงจะเป็นดินเหนียวพี่น้อง อันนี้ก็เฮามาเบิ่งข้าวนำพี่น้อง ข้าวนาโคกปลา ตอนนี้ข้าวเริ่ม กลมเริ่มท้องบ่แล้วได้พี่น้องอ้วนๆเบิดละข้าวต้นข้าวมันอ้วนเบิดละพี่น้อง ต้นข้าวแต่ละต้นน่ะอ้วนเบิดละ ไปกันถ่ายให้เบิ่งอีกไก่ นี่ครับนี่เห็นบ่ นี่ ต้นข้าวมันกลมดิบแล้ว ข้าวเจ้าใหญ่ข้าวหอมมะลิร้อยห้าพี่น้องนี่ ข้าวเจ้าใหญ่ข้าวหอมมะลิร้อยห้า หลังจากที่ใส่ปุ๋ยสูตรระเบิดรวงเข้าไปก็ ถือว่าได้หลายมือแล้วนะเกือบเดือนแล้ว มองนี่นี่เกือบเดือนเด้ นาโคกนี่แต่นานาบ้านนาห้วยบุญถึงจะ <coughs> ขอโทษด้วยครับได้เดือนหนึ่งเนาะครับเนาะนาห้วยนาบ้านได้เดือนหนึ่ง แต่อันนี้เกือบเดือนแล้ว แต่เข้ามันก็โอเคอยู่ในพยาการว่าเนาะครับเนาะ มันได้กินปุ๋ยกินหยังมันก็งามเติบขึ้นมาเขียวปื้อถ้าเขามันเขียวมันงามมันตั้งตรงขึ้นมามันก็งามพี่น้อง มันอ้วนใบมันสางกันมันก็ทีละพี่น้องเนี่ยต้นเข้านั่น พยาการนาโคกนี่พยาการวันบทีเด้วันห่าง อีกอย่างหนึ่งเข้ามันก็มีตายน้ำแต่ว่าพยาการบ่ได้มาสามมาหยังมันกับ อ่าพอมันแตกกอออกมามันก็ทีพี่น้องมันก็สางใบกันไปมันก็แตกกอใหญ่มะเยอะมะยะออกมาพี่น้อง นี่ล่ะ เออ มันก็ไข่อยู่เนาะครับเนาะ เออถือว่า เอาผ่านไปปีนี้พี่น้องก็ถือว่างามเติบอยู่เข้า ถือว่างามเติบอยู่ดอก ก็พอใจเป็นที่น่าพอใจอยู่ดอกพี่น้องการบ่ว่าการใส่ปุ๋ยใส่หยังก็โอเคอยู่พอการพอใจอยู่ นะครับเนาะผักบุ้งก็งามงามพี่น้องเอ้ย ผักบุ้ง เอฟ ซี มันว่าแกงเทโพก็แซ่บว่าซั่นพอการก็มักอยู่ได้แกงเทโพพี่น้องนี่ มีแต่ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเบิ่งติล่ะเนี่ย เออ อืม แบบงามๆทั้งนั้นเลยผักบุ้งพี่น้อง แต่ว่า เก็บไปไว้ในคุในถังมือนั่นก็ยัง บ่เบิดอยู่พี่น้อง <laughs> ขนาดเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังบ่ทันเบิดอยู่ เออ ผักบุ้ง เต็มคู่หนึ่งพี่น้องไปทางพูนก็มี เออในไหนาก็มีผักบุ้ง อ่าซุมนี้ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอย่าให้มันไปลงไหนาหลายมันตอนเข้ามันน้อยๆมันรับไปรัดเข่าด้วย เออเฮ็ดให้เข้าตายก็มีพี่น้องเอออย่าให้มันลงไปหน้าหลาย อยู่ในไหนาให้มันอยู่บนคันแท่นี่โอเคอยู่พี่น้องให้มัน อ่า รักษาคันแท่ไว้ได้อยู่ อ่าตัดให้งัวตัดให้หมูก็ได้เด้พี่น้องตัดให้ปลาก็ได้ ผักบุ้งเนาะครับเนาะว่าถึงเรื่องผักบุ้ง <laughs> เอาคลิปนี้ก็เฮามาเจอกันแดดอ่อนๆพี่น้องตะเวนขึ้นแต่เช้า แดดอ่อนๆพี่น้อง ก็ถือว่ามายามลี ได้บ่ได้ก็พอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง อ่า คัดเอาโตใหญ่ๆ เอาไว้เฮ็ดป่นเฮ็ดแจ่วก็โอเคแซ่บ กินหลายก็ฮ้อนท้องเด้อครับเด้อ <coughs> กินซุมื้อก็ฮ้อนท้องนี่ล่ะ พ่อใหญ่กานต์มักหมกอย่างเดียว <laughs> ถ้าหมกถ้าแอบเนี่ยโอเคเลยแซ่บหลายพี่น้อง <laughs> เอาคลิปนี้พอส่ำนี้ครับผม คลิปหน้ามาเจอกันใหม่กับการยามลีเนาะครับเนาะ ถ้าฝนตกก็ได้มายามลี ถ้าฝนบ่ตกได้ปลาบ่ลงพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ก็บ่ บ่ บ่ได้มายาม อ่า สองมื้อมายามเทื่อจังซี่นั่นน่ะ เอาพอส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ